ตอนแรกโบกแท็กซี่มาแท็กซี่จะไม่มาส่งเพราะว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงมันปิดแล้วนะจองไม่ทันเหลือ2ที่นั่งสุดท้ายลุ้นมากลุ้นมากที่สุดนะ เราจะมาชิมเมลอนฟรีนะคะ
ชิมไหม
เดี๋ยวเราจะชิมไวน์ฟรี อันนี้มีแอลกอฮอล์ 5% นะคะ เป็นยังไงล่ะจ๊ะอยากจะมาปลูกป่าจ้าอยากจะมาแบบเลอะเทอะ
เนื่องจาก ข้างในคนเยอะมากลานจอดเต็มนะสะพานยาวเท่าไหร่นะ2 กิโล ใช่ไหม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป๊อกหนีเที่ยวมาอีกแล้วนะคะวันนี้จะพาหนีเที่ยวไปที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะไปปลูกป่าโกงกางกันนะคะด้วยขบวนรถไฟ KIHA 183นะคะตอนนี้มาขึ้นที่หัวลำโพงนะงั้นเราไปเที่ยวกันเลยดีกว่า <laughs> กันเลยดีกว่าค่ะไม่ต้องรอช้าแล้วค่ะไปค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะคะตอนแรกโบกแท็กซี่มาแท็กซี่จะไม่มาส่งเพราะว่าสถานีรถไฟหัวลำโพงมันปิดแล้วนะแต่ยังมีขบวนพิเศษนะทุกคนเดี๋ยววันนี้ป๊อกจะพาไปเที่ยวนะคะก็จะไปนั่งรถไฟเนาะ KIHA 183ปลูกป่าโกงกางที่บางปะกงค่ะนั้นเกือบไม่ได้มาแล้วที่นั่งก็แบบว่าไหนไหนไหนนี่นะคะเป็น ตั๋วเดินทางสตาฟมอบให้นะคะเรานั่งคันที่เท่าไหร่จ๊ะ
คันที่3ครับ
คันที่3นะคะแต่ว่า ต้องแยกกันนะคะทุกคนต้องแยกกันนั่งนะคะนั่งใครนั่งมันจองไม่ทันเหลือ2ที่นั่งสุดท้ายลุ้นมากลุ้นมากที่สุดนะก็จะเที่ยวให้เต็มที่ทุกคนเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันเลยค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวเรามาขึ้นรถคันที่3กันนะคะ คันนี้เหรอคันไหน
ครับ
วิวแม่น้ำบางปะกงนะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วเรา เจ้าหน้าที่จะให้ลงไปถ่ายรูปด้านล่างนะเนี่ย จะให้ไปถ่ายรูปริมเนี้ย แต่ว่ามันสูงเกินไปนะคะ ก็เดี๋ยวจะตกไป เอาข้างบนก็พอเนาะ ถึงแล้วนะคะ สถานีรถไฟฉะเชิงเทรานะ เดี๋ยวเรารอขบวนทัวร์จีน <laughs> ไปไหนคะ
นะครับ ไปขึ้นรถบัสเนี่ย
สัมภาษณ์ไปไหนคะ เหมือนทัวร์จีน
เออใช่
<laughs> แล้วเราจะต้องเดินไปตามธงนะทุกคน ขบวนของเรานะคะ เป็นขบวนนี่สีม่วงนะ เป็นทีมสีม่วง เดี๋ยวไปขึ้นรถบัสนะคะ แล้วก็ไปไหว้พระนะคะ ไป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  ถึงแล้วฉะเชิงเทรา ของเราเป็นขบวนสีม่วงนะคะ สีม่วงคันนี้ สีม่วงคันนี้ไปขึ้นรถ เรามาช้าหรือเปล่าเนี่ย อ้าวไม่ใช่
อันที่สาม
คันที่สาม ขอบคุณค่ะ คันที่สามขอบคุณค่ะ เอาเข้ามา ฮึบ ฮึบ เย้ เดี๋ยวรอไปเที่ยววัดกัน เหนื่อยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เรานั่งข้างอะไร
เป็นไง ไม่เหนื่อยใช้ได้นะคะ ตอนที่ขึ้นรถไฟก็คือจองตั๋วคนละที่ไม่ได้นั่งด้วยกันนะนี่ได้นั่งด้วยกันแล้วนะ
ทำความปรารถนาของท่านนั้นให้สำลิดสำเร็จผล
ไปค่ะ หลวงพ่อโสธร
ให้มนุษย์สาทั่วไปเปล่งวาจาว่าสาธุ คุณบินบรรลือฤทธิ์เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ และ ด็อกเตอร์ในห้างทวีชัยสิริ
เรายืนรอรับวัตถุมงคลกันนะครับ
สายมู สายมูท่านหนึ่ง ถึงแล้วค่ะทัวร์ลงค่ะ
ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังนะครับผม
นั่น
นะเชิญครับ ผมเชิญครับ
Welcome to Melon
ผมจะ
ไปค่ะคุณบางบาย ไปค่ะทุกคน เราอยู่ที่สวนเมลอนแล้วนะ เดี๋ยวเรามาชม เขาบอกว่าเป็นเมลอนมาจากสายพันธุ์มาจากญี่ปุ่น
เหรอ นี่เขาเถียงให้ด้วย
นี่ไง บ้านสวนเมลอนนะคะ
นี่เรากำลังไปไหนครับ
มาค่ะ เราจะมาชิมเมลอนฟรีนะคะ
ชิมไหม ชิมไวเมลอนไหม
เดี๋ยวจะชิมไวน์ฟรี
ครับ <laughs> ขออีกหนึ่ง
ขออีกหนึ่งค่ะ
อืม
ลืมไปหรือเปล่าว่าถือกล้อง
ไม่ลืม ครับอ่ะครับเดี๋ยวนั่งชิมนะ
ไปนั่งไป คนเยอะเหลือเกิน อันนี้มีแอลกอฮอล์ 5% นะคะเนี่ย
ใช้ได้นะ อยู่แข็งแรงครับ
กึบแล้วเราก็ลองมาชิม เมลอน 2 สายพันธุ์นะคะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าสายพันธุ์ไหนเป็นสายพันธุ์ไหนแล้วนะตอนนี้นะ เอ้ยหวานมาก สดชื่นเย็นมาก
เออว่ายร้อนท้องเลย
ใช่ไหม กินไวน์ไปเมื่อกี้แล้วก็ร้อนท้อง กรุบเลยค่ะ
นี่เป็นอะไรนะครับ
อันนี้เป็นน้ำเมลอนปั่นค่ะ มานั่งเย็นๆ กิโลละ100สนใจก็มาเลยนะคะ บ้านสวนเมลอนตำบลบ้านโพ <laughs> จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นอะไรที่มุมมองใหม่ด้านเศรษฐกิจนะ เมื่อกี้นะคะ พี่ที่แนะนำนะบอกว่า อะไรนะโรงเรือนละ 30,000 บาทต่อ1โรงเรือนต่อ1สัปดาห์ แล้วมันมีกี่โรงเรือนวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องไปเรียนรู้วิธีการปลูกเมลอนแล้วทุกคน ร้อนมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถบัสแล้วไปสถานที่ต่อไปกันค่ะ กินข้าวอิ่มแล้ว แบบว่าอิ่มมาก มันเยอะมากจริงๆ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นไฮไลท์ของเราแล้วล่ะค่ะว่า จะไปปลูกป่ากี่ไร่ <laughs> ปลูกป่าชายเลนบางปะกงนะคะ อะไรนะ <laughs> ปลูกป่าโกงกาง เราจะไปปลูกป่ากันนะคะ นี่เป็นอะไรนะคะ
อันนี้ปูค่ะ เอาไปปล่อยในป่า
อ๋อสำหรับปล่อยนะคะ อันนี้อะไร
ฮัลโหล ครับพี่ๆเชิญเลยครับ
อ๋อ
เชิญด้านในเลยนะครับ เชิญด้านในเลยครับ
ธนาคารอยู่ไหน อ๋ออยู่นั่นใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเขาตามมาต่อ นะครับ
เรามาเลือกรองเท้ากัน ไปกันค่ะทุกคนเครื่อง
เดี๋ยวลงล่างเดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนคือ
ไปกัน ตามระวังเปล่าไม่เปลี่ยนรองเท้าหรอ
ไปเลยไปเลยไปเลย เขาลงเดี๋ยวเขาขึ้นมาล้างเอง ค่อยๆลงนะเดี๋ยวรอ พี่อันนี้
ความระวังลื่นนะ
ได้ได้ได้
พี่ต้องเอาอันนี้ออกก่อนไหมคะหรือว่าเอาลงไปเลย เอาลงไปแล้วเหยียบเลย
เอาดินใส่เลยเอาดินใส่เลย
เอาดินใส่เลยครับ
เอาเท้าเหยียบเลยใช่ไหมคะ
ได้ได้ขาปั่นมาอย่ามือจับแล้วเปิดด้วย
สู้ๆไม่ไหว
นาเรียมเนี่ยได้เรียมเนี่ยได้
มา
จะไม่รอดอยู่แล้ว
เดี๋ยวไม่รอด
โอ้พี่
มันจะมีปูข้างล่าง
ปูตายหรือยัง โอ้ย สภาพ ไม่ได้ แค่ขาก็ไม่ได้แล้วไหมมาปลูกป่าโกงกางจริงๆนะปลูกป่าชายเลนปลูกต้นโกงกาง นี่นะคะสภาพนี่นะต้นนี้นะ
ไปดูปูนี่ไงมีปูด้วย
ไหนปู ไหนอะปูน้อย โอ้ยนี่ปูน้อย น้อยมากๆอาจจะซูมไม่เห็นนะคะ ไปดูเพื่อนๆเขาซิเป็นไงบ้างสภาพตอนนี้ก็คือไม่รอดอ่ะเอาจริง
นี่ครับจับปู
ขากางเกงไม่รอดเดี๋ยวไปดูว่าเพื่อนๆเขาปลูกเป็นยังไงบ้างนะคะ อ๋อหนูเห็นแต่ปู
แต่ช่วงน้ำท่วมนะปูจะเกาะตามต้นไม้หอยจะเกาะตามต้นไม้
เกาะตามต้นไม้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ช่วงนี้เป็นหน้าน้ำเค็มนะเดี๋ยวหน้าฝนลงแล้วจะเป็นหน้าน้ำจืดแต่เนี้ย น้ำจะเข้ามาเยอะมากช่วงน้ำจืดอะหน้าน้ำเค็มยังน้อยน้ำจืดจะมีหอยหลายๆชนิดเข้ามาแล้วก็ พวกปลาตีน
ปลาตีน
ครับผม
โอ้ขึ้นมาด้วย
ครับผม
เดี๋ยววันหลังมาแวบมาก็ได้ใช่ไหมคะ
อันนี้คุณมาจากไหนครับเนี่ย
มาจากทัวร์
ไม่ใช่มาจากไหน
อ๋อมาจากอุบลค่ะ
โอ้มาไกล
<laughs> ค่ะ
เดี๋ยวไปวัดธงทองต่อครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ อยากเซลฟี่
เดี๋ยวให้พี่เขาผ่าน
อ่ะ เป็นยังไงล่ะจ๊ะ อยากจะมาปลูกป่าจ้า อยากจะมาแบบเลอะเทอะค่ะ ก็คือเลอะเทอะจริงๆ สภาพต้องไปล้างเท้าแล้วก็ไปเที่ยวต่อค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เราก็มาถึงวัดหงส์ทองนะครับ ที่บางปะกงใช่ไหม ตอนนี้เขาบอกว่า เนื่องจาก คนข้างในคนเยอะมากลานจอดเต็มนะก็เลยต้อง ใช้การเดินนะครับเขาบอกว่าข้ามสะพานข้างหน้าเนี่ยก็จะถึงแล้ว สะพานยาวเท่าไหร่นะ2 กิโล ใช่ไหม
แล้วแดดขนาดนี้แดดประเทศไทย
สบายสบาย เดี๋ยวเราขอนั่งไปกับคนขายไอติมตรงนั้นได้ไหมนะเขาเอารถเข็นมาด้วย
ลองดูสิถามเขาสิ
เนี่ยตรงนี้ไหมตรงนี้ไหม พี่ครับ
พี่คะพี่คะส่งไหมคะ
เนี่ยไปเขา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นะฮะ มีใครมากับเราไหม มีไหม เดี๋ยวก่อนนะครับมาอีกสาม
มาไหมจ๊ะ ได้แล้วครับ
มาด้วยกันนะครับ มา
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 สามได้ไหมคะ
ได้ ขอนั่งตัก
พี่ไปส่งถึงตรงไหนคะ ตึกเลยใช่ไหมคะตึกสูงตรงนั้นนะคะ สองคนนะคะพี่
เดี๋ยวครับลงกันนะครับ
เดี๋ยวขอลงด้านหน้าค่ะ เอ้ยเอ้ย ถึงแล้วตรงนี้
ขึ้นลิฟต์ป่ะ
อ่ะ
ขึ้นลิฟต์ไหม
ไป
ขึ้นเลยนะไม่เสียเวลา
ใช่จุดตรงนี้นะคะ
ไม่ลง
เดี๋ยวอันดับแรกเราไปที่จุดชมวิวกันเลยดีกว่านะคะทุกคนจุดชมวิวก็คือเสียค่าขึ้นลิฟต์นะ คนละ20 บาทใช่ไหมคะเด็กไม่ต้องเสีย อุ้ยสวยบรรยากาศดีลมเย็นมากค่ะ
เจอไหมครับคุณตับแรก
เป็นบรรยากาศด้านบนนะคะ ชั้น 11 นะที่มาดู วิว ของอำเภอบางปะกงนะคะ อุ้ยดูนี่ทุกคน อุ้ยบรรยากาศดีมากดีมากๆสวยมากๆ พูดหมดแล้ว
ว่าไงจ๊ะ
สุดท้ายแล้วนะคะที่ ทริป KIHA 180 นะคะ ก็ตอนนี้จะเป็นตลาดร้อยปีอำเภอบ้านโพ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ไปกัน เดี๋ยวเราไปกินของอร่อยๆด้านในตลาดกันนะคะทุกคน
5 โมงเราพร้อมออกเดินทางนะฮะ5 โมงพร้อมออกเดินทางนะ
จริงๆตลาดนี้น่าจะปิด4 โมงเย็น ตอนนี้ก็คือ4 โมงครึ่งแล้วแม่ค้ารอเรา กินอะไรดี กินกาแฟเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบนะ
อยากกินกาแฟสักแก้วใช่ไหม
เออเราไปหากาแฟกินกันครับ
ไปหากาแฟกินไว้ก่อน
ไปทางไหน
กาแฟหานใดล่ะ
ไปทางไหน
ซ้ายหรือขวา
ไม่รู้ ได้หมดเลย
ไป
ไปอ่ะตามความรู้สึก
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อกระจับ
อะไรนะ
กระจับนะ กระจับเขาควายอ่ะ อ๋อแก้ววันเกิดไหม
ไปไหนต่อ เราจะไปไหนกันต่อ
หาน้ำกินนะครับ เชิญครับ อุ้ย ไม่กินละจะข้ามฝั่งนู้น
ชึบ มาทุกคนตอนนี้ก็ สิ้นสุดขบวนแล้ว ขบวนตลาดเหนื่อยมากเลย ตลาดก็วายแล้วด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปขึ้นรถทัวร์แล้วก็ไปต่อที่ขึ้นรถไฟแล้วก็กลับกรุงเทพกันนะคะทุกคน มาแล้ว ไปค่ะ
เรียนเชิญนักท่องเที่ยวขึ้นบนขบวนรถได้เลยนะครับ
นี่เรากำลังจะกลับกันแล้วนะคะ
หน้าสุดที่เห็นอยู่นี้คือคันที่หนึ่งนะฮะ
ทัวร์ของเราวันนี้นะ
ถัดไปคือคันที่สองนะครับ
เดี๋ยวเราเดินทางกลับกันค่ะ
ถัดไปคันที่สามแล้วก็คันที่สี่อยู่ในสุดเลยท้ายสุดเลยคือคันที่สี่นะครับ
แปลกใหม่สุดๆ เป็นขบวนใหม่นะคะที่เปิดใช้ในประเทศไทยนะยังไม่ถึง 1ปีเลยทุกคน
เชิญได้เลยนะครับขึ้นบนขบวนรถได้เลยนะครับ
เราเข้าตู้ที่3
เชิญเลยนะครับ
อันนี้คันที่ 2
คันที่หนึ่งนะฮะคันที่หนึ่งคันที่สองคันที่สามและคันที่สี่ คันที่หนึ่ง
ไปกันค่ะ อ่ะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศที่ขบวนรถไฟ KIHA 183 นะคะ จอดให้เราอยู่ที่สะพานเนาะ
รอบๆนะครับ โอเค แล้ว ไม่ค่อยไป
ของเราเดี๋ยวเลี้ยวขวานะคะ
จอดกันตรงนี้เลยนะทุกคน จอดกันตรงนี้เพื่อมาถ่ายรูปอะ
กลางสะพาน ครับ ครับขอบคุณมากเลยครับครับผม
ไปไหนเราโบกแท็กซี่
เราก็ต้องหารถเดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเรา
แล้วไปแล้วค่ะ เป็นไงวันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมาก เหนื่อยด้วย
สนุกมากเหนื่อยด้วยคุ้มมาก
แอบ แอบ
เราจองตั๋ว
ไปหลายรอบ
ทริปพิเศษนี้กี่บาทนะ
1,499ครับ
หนึ่งคนละ 1,499 นะคะ ไปกลับนะ ก็ถือว่าคุ้มมากๆนะคะทุกคน ยังไงก็เดี๋ยวติดตามในเพจทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้นะคะว่าจะมีทริปพาพวกเราไปไหนบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจอยากจะมาลองทริปดีๆนะคะทริปแปลกๆใหม่ๆเนาะว่าแต่ละที่ก็คือเขาจะพาไปแบบว่าหลากหลายน่ะไม่ได้ไปซ้ำนะคะ ก็ติดตามในเพจทีม PR การรถไฟนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะทุกคนขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามกันตลอดนะคะ เดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนจะไปเที่ยวครั้งต่อไปนะคะ ก็เดี๋ยวอย่าลืมติดตาม จอปอเท่ากับเจปอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะทุกคน บ๊ายบาย หาทางกลับบ้านหาทางกลับบ้านไม่เจอ